สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo
ช้างครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย
สระว่ายน้ำส่วนตัวของพังน้ำทิพย์ น้องน้ำทิพย์
สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดูพังน้ำทิพย์นะครับ สระว่ายน้ำนะครับ ปัจจุบันนี้มีน้ำเต็มสะอาดแล้วนะครับ มีอาสาสมัคร เป็นชาวฝรั่งนะครับ มาช่วยกันทำนะครับสำหรับ
นี่ไงตัวที่ ยืนไปยืนมานี่ก็
อาณาจักรช้างแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชม น้องน้ำทิพย์กันเลยนะครับ ว่าตอนนี้ร่าเริงขึ้นหรือยังนะครับ
น้องเลยเหรอ นี่แหละ
วันนี้ก็จะมาเล่าประวัติของน้องพังน้ำทิพย์คร่าวๆให้กับ เอฟ ซีได้ฟังกันนะครับ
นี่นะ ครับ
ประวัติของน้องพังน้ำทิพย์นะครับ ได้สัมภาษณ์กับลุงสง่า
น้อง น้อง
เจ้าของคนเก่าเลย อยากมาแชร์เรื่องราวชีวิตของน้องให้คนรักช้างได้ทราบกันนะครับ น้องน้ำทิพย์เป็นช้าง ลูกครอกเกิดจากแม่ช้างชื่อฉัตรทองนะครับ เป็นช้างจากหมู่บ้านอื่นคุณลุง สง่าบอกว่าแม่ได้ตายไปแล้วเมื่อไม่กี่ปีที่แล้ว ลุงสง่าได้ซื้อน้องมาอยู่ด้วยตั้งแต่อายุยังไม่ถึงขวบเลยนะครับ นั่นหมายถึง น้องได้รับน้ำนมแม่ไม่เพียงพอนั่นเอง จึงทำเป็นสาเหตุทำให้รูปร่างของน้องไม่ค่อยสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนช้างในวันเดียวกันนะครับ
ทาง อาหารเดินคนเดียว
ซึ่งมีคนถามว่าหางน้องหายไปไหนทำไมหางถึง สั้นและกุดนะครับ ลุงสง่าเลยเล่าว่าตอนอายุสองขวบ
พังน้ำทิพย์
น้องลงไปเล่นในหนองน้ำกลับมาหางน้องบวมนะครับ และหางน้องเริ่มเน่า ลุงไม่สามารถ
อ๋อที่ผอมนี่คือขาหลังเนาะ
พาไปหาหมอรักษาด้วยตนเองได้
ขาหลังผอม
และรักษาด้วยสมุนไพรนะครับ หางที่เน่าเริ่มลุกลามไม่สามารถรักษาได้ เลยทำให้น้องหางกุด อันนี้เป็นข้อมูลจากคนเลี้ยงเลยนะครับ น้องน้ำทิพย์นะครับถูกฝึกจากลุงสง่าตั้งแต่เด็ก อาชีพหลักก็คือการเดินเร่ขายกล้วยอ้อยไปตามที่ต่างๆนะครับ และไปร่วมงานบวชงานแต่งขายจ้างเข้าไป
ขาหน้าเขาผอม แต่เหมือนเขาตัวใหญ่นะ แต่เขาผอม
น้องไม่เคยกลัวในการเดินทาง
ขาสูงยาว
ไปในที่พลุกพล่าน แต่น้องกลัวหมากับกลัวไก่นะครับ
เออตัวน่าจะตัวใหญ่
และไม่ชอบ คนกินเหล้ามาอยู่ใกล้ๆน้ำทิพย์ถูกฝึกให้ยืนสองขา
นี่เท่าสิบสาม สามขวบ
รับจ้างถ่ายรูปกับผู้คน เวลาไปงานบวชงานแต่งจะถูกสั่งให้ยืนสองขาและนั่งยกขาขึ้นเพื่อให้แขกถ่ายรูป และร่วมฝึกให้เก็บเงินใส่กระเป๋าให้เจ้าของนะครับ ถ้ามีคนยื่นเงินให้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปน้ำทิพย์จะไม่ต้องทำงานอะไรอีกแล้วเธอจะเป็นอย่างเดียวคือ เป็นช้างเสรีที่ Elephant Nature Park นะครับ บทความนี้นะครับ เป็นของคุณ แสงเดือนชัยเลิศนะครับ ใน Facebook ให้เครดิตกับคุณแสงเดือนชัยเลิศที่ได้ไปสัมภาษณ์กับคุณลุงสง่าเองเลยนะครับ
น้ำตาลอะไร
นี่นะครับอันนี้คือปัจจุบันน้องพังน้ำทิพย์นะครับ
น้ำตาล
ได้มาอยู่กับ อาณาจักรช้างแห่งนี้แล้วนะครับ น้องก็มีควานดูแลเป็นการส่วนตัวนะครับ
เขายังผอมอยู่
แต่สังเกตได้จากขานะครับ ก็ยังผอมแห้ง
นี่แหละพื้นที่เรา
แล้วก็ ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับ แอดได้ไปดูก่อนที่สระว่ายน้ำจะมีน้ำนะครับ เมื่อวานนี้รู้สึกข่าว ทาง
อ๋อที่แรกๆเราเลย
ช่องน่าจะเป็นช่อง
เดินมาเที่ยว
ช่องดังนะครับ
ตามเรามา
ได้ออกอากาศแล้วนะครับ ว่ามีน้ำเต็มสระนะครับ แล้วก็พังน้ำทิพย์ลงไปว่ายน้ำอย่างสนุกสนานเลยนะครับ
แกฟูด มีจะฟูดให้ด้วย
เที่ยวหามาเที่ยวหาเราทีอาจจะเหงา เลยครับพรสวรรค์
นี่นะครับ โอ
ที่เห้ยียบกับระเบิดอ่ะ
คุณแม่มาทำอะไร สงสัยเห็น โคแอดเดินมานะครับ
อ๋อ คือแบบแผลแตกแล้ว
ก็เลยเดินตามกันมาเลยนะครับ ต้องให้พี่ควัน
เท้าช้างหนา
กลับ ไล่กลับนะครับ พื้นที่อาณาจักร เดินมาหา กว้างมากนะครับ อาณาจักร ช้างเลยนะครับผมเรียกเป็นอาณาจักรนะครับ
คนเยอะไหมอยากมาเที่ยว
ที่บอกกลับไป อยู่ที่ ของเราด้านโน้น โอเคนะครับ วันนี้ ก็ชมพังน้ำทิพย์ไปกันพลางๆก่อนนะครับ
เด็กเลิฟ
ถ้ามีช้างเชือกใดที่
ตัวใหญ่มาก
น่าสนใจนะครับ แอดจะ พาไปชมแล้วก็มา ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่อง Tampaidoo ได้รับชมกันนะครับ
หายไปแล้ว เราก็ดู น้ำทิพย์ทางน้ำทิพย์โอ้หน้าก็ผอมอยู่ โหนกแก้มก็ผอมอยู่เลย อ๋อหางเขาจะ กุด ทางน้ำทิพย์นี่หางเขากุดเหรอ กุดจากตอนกำเนิดเลยโดน ธรรมชาติเลยเนาะ ที่ลืมเอากล้วยมาเนาะ กล้วยเทนู่นหมดแล้ว <laughs> กล้วยน่าจะนิ่มอยู่ ใส่เป้มา โอ้โห โดนแล้ว นี่นะครับ ครับ พรสวรรค์กลับ สาดโคลนเลยเล่นสงกรานต์เลย ไป เดี๋ยวน้องเขาจะได้พักผ่อนจะนี่ หมดแล้วก่ะหมดแล้วเนาะ ไป
ฝากกด Super Thanks เป็นค่าอาหารช้างด้วยครับ ขอบคุณครับ
ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ